พี่คะอย่าซื้อนะคะ ไปค่ะ
อะไรเนี่ย
คืนเขาไปเลยค่ะพี่
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
เมื่อกี้ฉันกับลูกสองคนนะแอบดูเธอทำทุกขั้นตอนเลยนะฉันเห็นเมื่อตะกี้เนี่ย
เธอสองคนแม่ลูกอะไม่มีหลักฐานมาว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไงฉันเสียหายนะฉันจะแจ้งตำรวจมาจับเลยสองคนนะไปเลยมาก่อกวนร้านฉันทำไม น้ำส้มจ้า น้ำส้มคั้นสดๆจ้า น้ำส้มไหมคะน้ำส้มคั้นสดอ้าวหนุ่มซื้อน้ำส้มไหมคะ
โอ้แม่ค้า ขายยังไงครับ
ขวดละ20 บาทค่ะนี่เลย
ขอดูหน่อย
นี่นะคะ
อืม โอ้อันนี้น้ำส้มสดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาขวดหนึ่งครับผม
ค่ะ20 บาทค่ะ
20ครับผม
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ ว้า อือหือ
เป็นไงบ้างครับน้อง
สดจริงพี่
สดสิคะพี่คั้นสดๆเลย
อร่อยมากเลยพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาซื้อใหม่
ขอบคุณนะคะพรุ่งนี้มาซื้อใหม่นะคะ
ผมครับผม ครับ
น้ำส้มจ้าน้ำส้มคั้นสดๆจ้าสดใหม่ทุกวันจ้า ไม่สดไม่คิดตังจ้า
โอ้โหน้ำส้มน่ากินจังเลย
รับกี่ขวดดีคะสดมากเลยค่ะ
คั้นสดๆเลยเนาะ
ค่ะ
งั้นฉันซื้อกลับบ้านให้น้องเมจิกับน้องผักบุ้งเนาะเอา3
ค่ะ
ขวดแล้วกัน
ได้ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
อ๋อหยิบได้เลยนะ
นี่ค่ะ ขายดีมากจนคั้นไม่ทันเลยค่ะ
อืม อื มค่ะ
<laughs> นี่นะคะ60 บาทค่ะ
ค่ะตังอยู่ไหนเนี่ย ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวทอนให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะนี่ตังทอน40 บาทค่ะ
ค่ะ
ถ้าอร่อยอ่ะพรุ่งนี้ก็มาซื้อใหม่นะคะขายทุกวันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณนี้ครับวันนี้รับส้มกี่โลดีครับ
วันนี้30 โลจ้ะพ่อค้า
วันนี้ราคาปรับขึ้น20 บาทครับคุณนี้
โหพ่อค้าขึ้นโลละ20เลยเหรอ ราคาเท่าเดิมเมื่อวานไม่ได้เหรอพ่อค้า
ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต้นทุนมาแพงครับผมรับมาแพงครับผม
แล้วฉันขายน้ำส้มคั้นจะได้กำไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะ เอาเท่าเดิมละ30 โล
ครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ชิมครับคุณภาพเหมือนเดิมครับ
ผักด้วย
ครับ โอเคไหมครับ
เอาอันนี้แหละเหมือนเดิมพ่อค้า
นี่ครับผม30 โลนะครับ ผมครับ
ขอบคุณนะคะพ่อค้า
ครับผมครับ
น้ำส้มจ้าน้ำส้มคั้นสดๆใหม่ๆทุกวันค่ะ
มาแล้วแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมื่อวาน
วันนี้เอากี่ขวดดีคะ
วันนี้เอาขวดหนึ่งครับผมเมื่อวานกินแล้วอร่อยมาก
ได้ค่ะน้องคะแต่ว่าวันนี้อ่ะ
ครับ
พอดีส้มมันขึ้นราคาค่ะพี่ขายขวดละ30 บาทนะคะวันนี้ค่ะ
ขึ้นวันเดียว10 บาทเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะส้มมาแพงมากพี่ก็ต่อรองพ่อค้าแล้วเขาก็ไม่ลดราคาให้เลยอะค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวผมยังไม่เอาแล้วกันพี่เดี๋ยวผมมาซื้อใหม่แล้วกัน ขอโทษนะครับ
ยังไม่เอาเหรอคะน้อง
ครับผม
ส้มปรับขึ้นราคา ลูกค้าก็ไม่ซื้อ แล้วเราจะทำยังไงล่ะเนี่ยก็ไม่ได้ขายสิ เฮ้ นึกออกแล้ว นี่ไง ขาย20 บาทเหมือนเดิมก็ได้ น้ำส้มค่ะน้ำส้มคั้นสดๆค่ะน้ำส้มค่ะ
นี่แม่ค้าเมื่อวานฉันซื้อไปนะ อร่อยมากแล้วก็สดมากด้วย วันนี้ฉันเอาเหมือนเดิม3 ขวด
3 ขวดนะคะ
จ้า
นี่นะคะ นี่ดีกว่า นี่ค่ะ3 ขวดค่ะ
60 บาทเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ เอ๊ะแต่ทำไมวันนี้สีมันดูใสๆเนี่ยไหมคะ
เออพอดีส้มมาค่ะวันนี้ค่ะซื้อมาแล้วมันออกเขียวๆอะค่ะคุณนายมันก็เลยคั้นออกมาดูใสอย่างเงี้ยค่ะแต่ฉันคั้นตรงเนี้ยสดๆใหม่ๆเหมือนทุกวันเลยค่ะคุณนายรับรองค่ะ
อืม อื มไปนะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
พรุ่งนี้มาซื้อใหม่นะคะ
อ้าวเด็กๆทำอะไรกันอยู่
อ่านหนังสือค่ะ
นี่แม่ซื้อน้ำส้มมาฝากนะจ๊ะ นี
โอ้น้ำส้มเหรอคะ
่ คนละขวดเลยค่ะนี่ของน้องเมจินะคะของน้องผักบุ้งนะคะนี่ของแม่นะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เย้แม่ไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
จ้า
พี่ไม่กินเหรอ
ผักบุ้งกินก่อนเลย
โอเค อืม อร่อยจัง พี่หนูเจ็บท้อง พี่ขาหนูเจ็บท้องอ่ะ
ผักบุ้งเป็นไรอ่ะ
หนูเจ็บท้อง
อ้าวแล้วไปกินอะไรมา
ก็น่าจะน้ำส้มที่แม่เอามาให้อ่ะ
แม่ แม่ ผักบุ้งปวดท้องแม่ แม่
ผักบุ้งเป็นอะไรลูกผักบุ้งเมจิน้องเป็นอะไรเนี่ย
ผักบุ้ง ผักบุ้งบ่นว่าปวดท้องอ่ะแม่
เอ๊ะไปกินอะไรกันมาเนี่ยผักบุ้ง
ผักบุ้งก็ไม่ได้กินอะไรนะนอกจากน้ำส้มที่แม่ซื้อมา
เอ๊ะ จะใช่เหรอ เมจิก็กินไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ลูก
หนูยังไม่ได้กินเลยแม่ของหนูอยู่นู่น
ผักบุ้ง ผักบุ้ง อย่างนี้ไม่ไหวแล้วต้องพาน้องไปหาหมอแล้วนะเมจิ
ไปหาบุ้งขึ้นหลังพี่
ผักบุ้งไปหาหมอดีกว่าลูกไป ไปผักบุ้งค่อยๆนะคะ พาน้องไปลูก
ผักบุ้งขึ้นหลังพี่นะ
เอาไปเอาไป
เฮ้ยแม่ดูแม่ค้าคนนั้นสิ เอาน้ำเปล่าผสมกับน้ำส้มอ่ะ ไม่น่าล่ะผักบุ้งท้องเสียอย่างนี้เราต้องไปจัดการแม่ไปเลยมาดิเร็ว
นี่ค่ะ5 ขวดค่ะ ถ้าอร่อยพรุ่งนี้มาซื้อใหม่นะคะ
พี่คะอย่าซื้อนะคะเอาไปค่ะ
อะไรเนี่ย
เงินเขาไปเลยค่ะพี่
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
เมื่อกี้ค่ะฉันเห็นเขาเอาน้ำส้มกับน้ำเปล่าผสมกันค่ะแล้วแม่ฉันอ่ะก็มาซื้อน้ำส้มร้านเนี่ยไปให้น้องฉันกินน้องฉันปวดท้องจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะพี่
ฮะจริงเหรอ
จริงค่ะพี่
ไม่จริงค่ะไม่จริงฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นนะคะน้องเอาเรื่องอะไรมาพูดเนี่ย
เมื่อกี้ฉันกับลูกสองคนนะแอบดูเธอทำทุกขั้นตอนเลยนะฉันเห็นเมื่อตะกี้เนี่ย
ใช่ค่ะแม่พี่อ่ะเอาน้ำส้มใส่แล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็ใส่แช่น้ำแข็งแล้วก็มาขายให้พวกหนูใช่ไหมคะ
เธอสองคนแม่ลูกอะไม่มีหลักฐานมาว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไงฉันเสียหายนะฉันจะแจ้งตำรวจมาจับเลยสองคนนะไปเลยมาก่อกวนร้านฉันทำไม
ไลฟ์สดเลยอย่าให้มีที่ยืนในสังคมแม่ค้าขี้โกงค่ะคนนี้ค่ะ
งั้นเอาตังค์ฉันคืนมาเลยค่ะฉันไม่เอาละค่ะเอาตังค์ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ดูนะคะเอาน้ำส้มผสมกับน้ำเปล่านะคะ
เอามาคืนมาค่ะ 100เนี่ยคืนมาฉันจะไปซื้อหน้าปากซอยก็ได้
โอ้ท้องเสียเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะอย่ามาซื้อนะคะร้านเนี้ยค่ะอย่ามาซื้อนะคะ
อย่าทายอย่าทาย
นี่นะคะแม่ค้าคนนี้นะคะไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตด้วยนะคะ
ฉันไม่ได้ทำ
ใช่ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอาน้ำส้มผสมกับน้ำเปล่าให้น้องฉันกินนะคะเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะอย่ามาซื้อนะคะ
ใช่
ฉันไม่ได้ทำ
ร้านน้ำส้มร้านนี้อยู่ที่ซอย18นะคะแม่ค้าอย่างนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคมนะคะใช่ค่ะ
ฉันขอโทษฉันขอโทษต่อไปจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
ถ่ายเลย
น้ำส้มไหมคะน้ำส้มสดๆค่ะ คั้นสดใหม่ทุกวันนะคะ วันนี้ทำไมไม่มีลูกค้าเลยเนี่ยหายไปไหนหมดเนี่ย ยังขายไม่ได้สักขวดเลย หายไปไหนหมดเนี่ย น้องคะซื้อน้ำส้มไหมคะรับรองวันนี้คั้นสดๆใหม่ๆไม่มีผสมน้ำแน่นอนค่ะน้องคะ
ไม่ซื้อหรอกค่ะคนแถวเนี้ยเขารู้กันหมดแล้วค่ะว่าพี่ขายน้ำส้มผสมน้ำเปล่า เนี่ยพี่อ่ะเป็นแม่ค้าสเปล่าทำไมพี่ขายของแบบนี้อะคะ ยังไงอะคนก็ไม่ซื้อหรอกค่ะไม่สุจริตแบบเนี้ย
แต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้ผสมน้ำเปล่าแล้วนะคะน้องกลับมาก่อนค่ะน้องรับรองได้นะคะ น้ำส้มไหมคะน้ำส้มคั้นสดๆค่ะสดใหม่ทุกวันค่ะ น้ำส้มไหมคะ น้ำส้มไหมคะน้ำส้มค่ะคั้นสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ น้ำส้มค่ะ น้ำส้มไหมคะ